อุดรธานีของเรามีการพัฒนาระบบความปลอดภัยของการส่งต่อผู้ป่วยมาอย่างต่อเนื่องครับ สถิติดีขึ้นเรื่อยๆ น่าสนใจครับ แต่งานนี้เนี่ยเขามีกระบวนการเพิ่มเติมเข้ามาทำอย่างไรล่ะ เวลาที่ส่งคนหรือส่งคนป่วยเข้ามาในรถ ก็จะมีบุรุษพยาบาล ที่มีผู้ชำนาญการด้าน การป่วยเนี่ยมาดูแลเป็นการเบื้องต้นกันก่อน แต่ต่อไปครับ หมอ สามารถจะเห็นคนป่วยได้ผ่านจอทีวี แนะนำให้มีการรักษาเป็นการเบื้องต้นได้ด้วย มันเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อ SCG ครับนำร่อง 20 โรงพยาบาลในจังหวัดอุดรครับ เมื่อ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ที่ห้องประชุมกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมชั้น 5 อาคาร 1 ศาลากลางจังหวัด คุณสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าการจังหวัด นายอุเทนหาแก้วรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด นายบรรเกษมทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SCG JWD Logistics จำกัดมหาชน แล้วก็นายอำนาจศรีคำเจริญกรรมการผู้จัดการบริษัท Absolute Solution จำกัด และผู้อำนวยการโรงพยาบาลหรือผู้แทนจากโรงพยาบาล 20 แห่งในจังหวัดอุดร ร่วมลงนามความร่วมมือโครงการครับ The City of Smile and Safety ครับ แปลเป็นไทยเขาแปลมาให้แล้วนะ เมืองแห่งรอยยิ้มและความปลอดภัย เป็นการร่วมกันยกระดับรถพยาบาลฉุกเฉิน ให้เป็นห้องปฏิบัติการฉุกเฉินเคลื่อนที่ เป็นการเพิ่มนะเพื่อเพิ่มโอกาสการรักษาและลดอัตราการสูญเสียของผู้ป่วยครับ ซึ่งเรื่องนี้คุณสุรศักดิ์อักษรกุล ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดอุดรท่านบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมลงนามในโครงการดังกล่าว หรือโครงการเมืองแห่งรอยยิ้มและความปลอดภัย ต่อเนื่องจากความร่วมมือเดิมที่ดำเนินการมาก่อนหน้านี้ อันเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล การปฏิบัติของรถฉุกเฉิน นำมาประมวลเพื่อป้องกันพฤติกรรมความเสี่ยง หรือปัจจัยที่น่าจะเป็นนำไปสู่อุบัติเหตุ ผ่านเทคโนโลยีที่ออกแบบอย่างเหมาะสมกับการปฏิบัติงานได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งเป็นการนำร่องใน 20 โรงพยาบาลของจังหวัดอุดร เป็นจังหวัดแรกในประเทศไทย จากที่มีการติดตั้งระบบนำร่องไปก่อนแล้ว มั่นใจว่าจะขยายไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไปด้วยครับ นี่เป็นข่าวดีเลยเหรอทำไมเลือกอุดรล่ะ เรื่องนี้คุณอุเทนหาแก้วท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรนะครับ ท่านก็บอกว่าอุดรเนี่ยมีความร่วมมือกับบริษัท SCG Logistics มหาชน ในครั้งแรกมาตั้งแต่ปี 2563 ครับ เมื่อรถพยาบาลฉุกเฉินของโรงพยาบาลทุกคัน ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ GPS เพื่อควบคุมความปลอดภัยตามโครงการ Ambulance Safety Solution ซึ่งได้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างสูงสุด จากระบบที่สามารถควบคุมความปลอดภัยตลอดการเดินทางรับส่งนี่เป็นระบบตัวใหม่นะครับตัวนี้ เป็นผู้รับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินจากต้นทางสู่ปลายทาง ความร่วมมือในครั้งนี้จะเพิ่มโอกาสการรักษาในการปฏิบัติการบนรถของรถพยาบาลฉุกเฉินได้มากขึ้น กล้อง 3 ตัวครับติดอยู่ภายในครับ แล้วยังเชื่อมโยงไปสู่อุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วย ซึ่งเรื่องนี้คุณบรรเกษมทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ SCG JWD Logistics จำกัดมหาชน ก็บอกว่าบริษัทได้เข้ามาให้บริการติดตั้งและพัฒนาระบบ GPS ให้กับรถบรรทุกทั่วประเทศ และเข้ามาสนับสนุนให้รถพยาบาลฉุกเฉิน เริ่มจากโครงการ Ambulance Safety Solution ในการจับพฤติกรรมความเสี่ยงของพนักงานขับรถในเรื่องความปลอดภัย ทั้งด้านความเร็ว การพักผ่อน การจอดไหล่ทางและอื่นๆ ทำให้การแจ้งเตือนอัตโนมัติแบบเรียลไทม์โดยมีบริษัท Absolute Solution จำกัดเข้ามาเป็นผู้พัฒนาระบบครับ สำหรับ Ambulance Safety Solution ถือเป็นระยะที่ 1 จากทั้งหมด 4 ระยะด้วยกัน โดยระยะต่อไปก็คือการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในห้องโดยสาร ที่ใช้ให้บริการผู้ป่วย 3 ตัว แล้วก็ส่งสัญญาณภาพผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลเป้าหมาย เพื่อให้แพทย์ตรวจสังเกตอาการ ให้ความช่วยเหลือก่อนถึงโรงพยาบาล และก็เตรียมความพร้อมรับเข้ารักษาในโรงพยาบาล ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ และการตรวจบันทึกประวัติเบื้องต้น เมื่อถึงโรงพยาบาลเป้าหมายไม่ต้องทำซ้ำอีก เชื่อมสัญญาณส่งต่อข้อมูลจากเครื่องมือแพทย์ในรถไปยังโรงพยาบาลเป้าหมายแบบอัตโนมัติ เพื่อให้รถพยาบาลฉุกเฉินเป็นห้องปฏิบัติการฉุกเฉินเคลื่อนที่ครับ อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยนะ นี่เจ้าของคนนี้ครับ เป็นผู้กรรมการนะ อย่างไรก็ตามครับ เมื่อเราไปดูนะดูตัวเลขดูข้อมูลเพิ่มเติมเราพบบอกว่าปัจจุบันครับรถ ambulance หรือรถพยาบาลฉุกเฉินของจังหวัดอุดรเนี่ยมีของรัฐ แล้วก็มีของโรงพยาบาลของรัฐ แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนนะครับ มีเครื่องไม้คือแบบเนี้ยซึ่งพื้นที่ของอุดรมี ambulance ที่ทันสมัยแบบนี้อยู่ทั้งสิ้น 111 คันครับ 111 คันเนี่ยติด GPS ครบหมดละ นะครับ ค่าใช้จ่ายในการติด GPS เนี่ยต้องจ่ายเขานะครับ เหมือนกับเราติดอะไรนะWi-Fi อ่ะ เดือนละ 450 บาท รถเหล่านี้ติดอยู่แล้ว เดือนละ 450 บาท ขับตรงไหนความเร็วเท่าไหร่ถึงตรงไหนจอดตรงไหน มันจะฟ้องอยู่ตลอดเวลาครับ อย่างไรก็ตามครับสำหรับโครงการ The City of Smile and Safety เนี่ยจะเริ่มจากรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลของรัฐก่อน 20 โรงพยาบาล โรงพยาบาลละ 2 คัน โดยทำการติดตั้งทดสอบระบบมา 1 เดือนแล้วนะครับ รถอยู่ในระบบตอนนี้ 40 คันไปก่อน นอกจากจะรายงานแบบเรียลไทม์ที่เราสามารถเปิดดูแบบเรียลไทม์ได้เนี่ยยังได้มีบริการครับ บริการประมวลผลครับ ไม่ต้องดูตลอด 24 ชั่วโมง แต่เขาจะประมวลเป็นรายงานประจำวัน ว่ารถคันนี้เนี่ยแหกกติกากี่ครั้งครับ เวลาเท่าไหร่ ใครเป็นคนขับนะ จะมีรายงานด้วยครับ ซึ่งความร่วมมือครั้งนี้นะครับ จะสิ้นสุด 30 กันยายนปีนี้ สิ้นปีงบประมาณ เขาเอามาให้เราทดลองใช้ แล้วตกลงหากเราตกลงจะใช้กัน ก็ใช้งบประมาณปี 66 นะครับ จ่ายเป็นรายเดือน จากเดิมทีเราจ่าย 450 บาท เป็นระบบออนไลน์เรียลไทม์แต่พอเราจะเอาระบบนี้มาใช้เนี่ยเราต้องจ่ายเพิ่มอีก 1,250 บาทครับ ซึ่งไปสอบถามบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับ 1669 เขาบอกมันคุ้มครับ แล้วตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลต่างๆ จะคุ้มไหมต้องเจียดเงินจากเงินบัตรทองเนี่ยมาใช้ในส่วนนี้ด้วย และก็เจียดเงินจากอุบัติเหตุมาใช้ในส่วนนี้เช่นเดียวกัน นี่คือเรื่องหนึ่งพัฒนาไปไม่หยุดยั้ง เราเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทยครับที่นำเอาเรื่องนี้เข้ามา